คำรักเพียงคำเดียวที่ยังไปเที่ยวแจกหญิงมากมาย คำไหนที่จริงใจ ให้จริงคนใดไหน ลองบอก
ถ้าถามเรื่องรักครับคุณแม่ผ่องศรีวรนุชบอกไว้เลยคุณอภิยาคุณผู้ชมพักไว้ก่อน
ค่ะ อืม
ขอพักไว้ก่อนนะเพราะว่าเรื่องที่รักจริงๆสำหรับคุณแม่เลยก็คือเรื่องของการร้องเพลงนี่แหละครับรักมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วด้วยตั้งใจจริงเลยกับการเป็นนักร้องนะครับบวกกับพรสวรรค์จนตั้งวงของตัวเองได้แล้วก็มีการสะสมวิชาแล้วก็เผยแพร่จนได้รับการยอมรับกระทั่งเป็นศิลปินแห่งชาตินี่แหละครับ เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับแม่ผ่องบอกว่าจะร้องเรื่องรักๆแม่บางทีไม่ต้องเข้าใจเรื่องรักให้มากก็ได้คุณอภิยา
จ้ะ
แม่บอกว่าต้องใช้เทคนิคครับเอาเทคนิคล้วนๆเลยนะฮะยิ่งเป็นนักร้องเสียงหวานอยู่แล้วเอาอยู่แน่นอนครับก็เลยไม่แปลกที่แม่ผ่องศรีนะครับจะมีเพลงรักโดนใจเป็นร้อยๆเพลงเลย ความรักที่แม่ผ่องศรีมีไม่เพียงทำให้แฟนคลับมีความสุขเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังส่งต่อไปอีกหลายคนเลยด้วยอย่างเงินเดือนช่วยเหลือศิลปินแห่งชาติคุณแม่ไม่เคยใช้เลยนะครับเอาไว้ช่วยเหลือคนที่ลำบากแล้วก็เอาไว้ช่วยงานบุญอย่างล่าสุดนี้ก็เพิ่งชวนแฟนเพลงนะไปหล่อพระด้วยกันมาครับ
ถ้าทำไปวัด เชิญไปแม่ไปให้ วัดป่าธรรมชาติ วังน้ำเขียว ไปทำ2 ครั้งและครั้งแรกไปสรพงษ์ก็ไปด้วย สังขารเราสำคัญที่สุดไอ้เงินทองเราได้มาเราตายแล้วเอาไปไม่ได้เลยสักอย่าง ถ้าหากเรารู้ว่าสังขารเราไม่เพียงพอที่จะไปตรงนั้นเราก็บอกกับเขาได้เจ้าภาพ อย่าให้ไกลนะหรือไม่งั้นก็ร้องใกล้ๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยขอเขาก็ได้
เมื่อไรหนอใจ ของเธอจะหาย เรรู ให้หญิงต้องครวญเพราะความรักวุ่น ช่าง
บอกเลยครับเรื่องความรักแม่ไม่จำเป็นต้องมีแต่ความสุขก็ได้มีความทุกข์ปนไปด้วยก็ได้ครับศิลปินอีกคนที่ชวนมาถ่ายทอดแง่มุมความรักฉบับหวานปนเศร้าแม่เรียมดาราน้อยครับคนนี้เดินทางไกลมาจากสุราษฎร์ธานีเลย เหมือนกับคุณแม่ผ่องศรีเลยครับแม่เผยเลยว่าเทคนิคร้องเพลงฉบับรุ่นเก่าเนี่ยมีเทคนิคนะร้องยังไงให้ได้อารมณ์จนทำให้คนดูหน้าเวทีร้องไห้มาแล้วครับ
ค่ะ
รอบนี้แม่เรียมมาคุณผู้ชมสังเกตชุดไหมฮะชุดมาหวานเข้ากับบรรยากาศเลยชุดใหม่สีชมพูนี้เป็นชุดที่ตัดขึ้นมาใหม่นะครับจริงๆตัดมาใหม่3ชุดเลยนะครับเพื่อที่จะรับงานในช่วงนี้เองแต่แม่เรียมก็มีทำเพลงใหม่เอาไว้แล้วด้วยนะฮะสำหรับช่วงบรรยากาศงานเดือนแห่งความรักแต่ว่าน่าเสียดายครับสุดท้ายคุณผู้ชมงานโชว์ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ถูกยกเลิกไปซะก่อนครับ
ค่ะ
เววา งานยกเลิกค่ะ งานทางจังหวัดไม่ให้จัดมั่งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้ถึงเหมือนสมัยก่อนนะคะว่าถึงเวลาก็มีงานไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยยังพอเลี้ยงตัวได้ แต่ตอนนี้ศิลปินลำบากกันมากค่ะ ค่ะ บางทีก็ เราต้องใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายไม่ว่าแถมต้องหาหมอ
ชวนคุณผู้ชมครับมาร่วยร้อยเรียงเรื่องรักผ่านบทเพลงนะฮะไม่ให้เข้ากับบรรยากาศเดือนแห่งความรักแบบนี้ ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนนะครับ วันเสาร์นี้บ่าย 3 โมงตรง เจอสองราชินีเพลงหวานครับแม่เรียมดาราน้อยกับคุณแม่ผ่องศรีวรนุชครับ